กุมภานี้ ใครๆก็มีคู่ แล้วพริกแกงพะแนงกระปุกชมพูของเราก็อยากมีคู่เหมือนกัน พิเศษสุด แค่สั่งพริกแกงพะแนง1กระปุก คู่กับพริกแกงอะไรก็ได้ อย่างน้อยอีก1กระปุก เพื่อให้น้องพะแนงได้มีคู่ ก็รับไปเลย ฟรีค่าส่งจากปกติ 50 บาท โปรนี้ เฉพาะเดือนแห่งความรักเท่านั้นนะ รีบจับคู่พริกแกงแล้วสั่งเลยนะคะ พะแนงมีคู่แล้ว แล้วพี่ๆมีคู่หรือยังคะ พริกแกงครัวภาคิน โปรโมชั่นเดือนแห่งความรัก พะแนงสีชมพูสุดคิ้ว พริกแกงครัวภาคิน ทำอะไรกินก็อร่อย
จับมือที่เธอไว้ ฉันรักให้เธอไป ให้ทุกคำมีความหมายหลาย ทอดเธอจุดดี ก็เธอและใจ เหมือนความรักที่ห่วงใยเสือ ขอพาคิน พร้อมลาให้เธอ ทุกหมู่คือรัก แท้จริง มากมือพอพาจริง เป็นรถแห่งใจ รักที่อยู่วัน รู้ทุกอย่างของเธอ โรเกรัน ในทั่วภาคิน วังวนทุกเมื่อ ทุกวันสุขใจ จะได้ที่ห่วงใย ส่งรักให้ก็ไป ให้ทุกคืนมีความหมายยาวให้ความรักนี้ เป็นรักแห่งใจ รักที่ยังรัก ในทุกมือของเธอ